สบายดีพี่น้องยามเ้าพี่น้องจ้าเออไอ้มันประานนำมืออะกูมามขึ้นเนี่ยเออผู้บ่าวมาส่งยินดีวัดนะเฮ้ยเอาส่วนมาเสือบอม้อมาผู้บ่าวมาส่งวางทุ่มกูอะนี่

เอากระโพดไปหายิงจ่อยพี่น้องสองถุงแต่ว่านางบ่อยู่เปิดประตูห้องจ่อยจ่อยกับป่เห็นทั้งแม่ทั้งลูกทัไปใส่พังเบิ่งตอนช่วยๆหรือว่ามือแรงพี่น้องลงนั่นแหละเท่านั้นหาโตมันยากพี่น้องเลยห้อยไปสิเห็นหรือเปล่าเฮ้ยห้อยพระประจิตรมันย่ามว่ะ มันขาวแล้วก็ไหมันออกก็มือนะเขาจะเห็นที่มันหยามมันหักบวยานไทยเองมาพูน้องพ่อยี่เสียงผูกหัวบันทีสว่างมันหักบยแนเองมั่นไปไหลลงไปก็เกิดมามานนัง้หมตามรังอย่างไงไงเกิดมาว่าตัใจอีอีเมนั่งอันสองข้อนะ ว่าใจอีนันหยางมันหยางบดงวงบ่ย่านพื้นย่านไผ่สบายดีพี่น้องนหนามหดบ่ข้อน้ำหดบ่พอได้จนเปียกเป๊ะมันไปชั่วโมงละเขาชั่ววันนี่นมะมาไก่ไปใช่กะกูเอิญถามเป็นอีแหละ <Yeah. S 2> มันไขหรือว่ามันเจีบเ้องไขจะเมื่ออะไรนะที่ไปหลูไกนะอนเขาก็พาไปหาหมอมากแว่ากะบดยก็แล่นเล่นอยู่อันย่มหัวแรงนะก็ได้หาหมอใสนะ่ปักซอง่ผไปเบิ่งหมอเดือนมองมนบานาดูนะ้ไปหาอมัน เจิงอยู่แล้เอนไล่เมื่ออะไรไปหลู่คนว่าน่ะมันกระเล่นงเป็นเมื่อแต่มึงเอาน่ะพากันหอดเฮือนกับจนเมื่อสล่าวพี่น้องเนาะหือนเมื่อนว่านเนวาี่ย เ<ไ>งาะนะง่วงเผากินหรือเรือนางวะบ่ได้ไหวเรือมะเผาเน่ยนี่โอ้โเผาเมื่อเดียวจมชอบมึงชอบมึงโลกเหมือนคนงานฮักฮักกามาเผามึงดูพี่น้องฮักกามาเผาเมื่อเดียวจมครับผัวเผาจนว่าได้เงินเป็นเท่าไรกันยังประเ็นจี้จมเผาหนังหิมมันบดได้มาบ่นออันนี้นั่นะไรมันยางเด็ดเนี่ยผู้มาไหลหัวโกบะใหญ่น่าเจ๊วันฮักกหามาเผาจริงจังเปิดมือว่านี่สิตายเลยพี่น้องเอ้ยคนเป็นกู้กูกับย่อมโลกกันคือวานคื่มีแต่กูอยู่กับบลาไก่นะกูปลามันกินเลย มันผลประเทศเนเป็นฝีสั่งหอบน้องงัวมันบริส้ทธิ์ในนี่อืมอันนี้นั่นไล่ไล่นี่มันหยางเขม่ามันมานน้ำลังเลยมันไล่นี่ยบรไสุทธิ์ใกล้หู่อหน้าพ่อน้องพ่อใหญ่เชียงผูเผื่อมันหยางครับก็มาหอดงัวน้ำลังเขมาเลยตั้งใ่งัวอย่าแก่งเจต่วนพี่น้องเอ้งัวนั่งกับบัวไอ้ที่ว่านี่เด็กกับเด็กเนาะแจูุเผามาจนว่ากระวโพดคลายสามสัม ข้าวเผาตะกี้ินบ่มเหม็นงวงเหม็นไมนจิตปวนแล้วนี้งวแก่งเจตวนพี่น้องเลยลายนั้นเป็นอะมันก็ไปงวงฉันเป็นอะไรแทะมันคือบอกอยากมาเผาหายเผาสวนแทะอันนี้โอ้ยแม่บอกเส้นว่ากูกับย้อมคือการดื้อแนวนี้เอาเม็ดกีดในตัวมังหงดอกออกมาก็ตายเบิดฮะเมื่อวานนะกูจะเขียนมานะกูเลี้ยงเห็นอยู่ให้หน้าอันโกมลินไหม่ตอดเบะเถกูก็ลงไปไล่เนาะไล่แล้วก็เขียนมาเขียนมาหอนห่า เะมาพาดในหอดห้านซ้ำน้ำล้างขึ้นมาเลยแปดวจะหอดอันแปดโตบ่กุกันมาข้ามหน้าอันอีหละ,ะ,มะเมแปโตซ้อมมือเนี้มันสิมาอีกบ่ว้ายชอม,มึงโลดพลงานมันมือน,นี่นะฉันสี่เดิน,นันังไหลเนี่ยเดอหายอกแทกไหลหอดเพื่อนเลยค้ำแล้วไม่ยังหมวมือมึงดูสี่โมงนะกูไหลชงเนี่ยจ้าเ,ปเปากิมา มาหอดกะเกือบทุ่มพี่น้องมาขึ้นเนาะนี่พอบ้านพอบ้านเลิศนะโง่กับเมื่อพี่น้องเอ้ยตะกี้ไปสิไปน้ำแล้วกับเมื่อพอบ้านเลิศนะบ่ไปน้ำมีแต่พอบ้านใหญ่เผินไปพอบ้านปั่นอะไรพี่น้องพอบ้านหล่อเนาะเบิ่งบางนั่นแล้วบังนี่หอยคำอะไรข้าโมงลวแมยตะเข็นเศษตะไหาเมยตะไคร่เนี่ยเขายังบวชในสวนกขายังเฉมโออยู่ซะ โย่บังไฟร้านบ้านอนจุจ้วั่งเฮยรถซามงกูอ่ะพี่จังจุดแลถมผานคนน้าลีลอมันบงมาไานก็บ่อยากมาแล้วเนาะมมันสิไก่พี่น้องไก่ัสิฮอดสวรรค์พแคมของพี่น้องเอายของมันทาโพ ขาดในกะไก่ยังข่ำไป่น้อยเราวอาเขาจุดบางแพรล่านขำกันอ้ก็บางเดียวบุถมันพนแ่เขามนกี่โมงก็ลงมานึ่งแเนี่ยแล้วกี่โมงคนหาโมงบางไง่นที um ่ใต we ้กูมาเจอีชิหาโมงแล้วแหละมม่ก็ไ่ให้มีตัวมะเขาออ่ะอันนี้นาป้เจตัวย่อมไปหนเอยเขาว่กอะไรมันด้ยินเสียงหามติลูก

เนี่ยมันเหี้ยโทษมันมาเผาอีกกูจะไปหลอกอีกก่อนขวานป่าเรือบ่วไอ้ก็แม่หนูอยู่ก็ปกไก่ว่านน่น่ะปลามันกินเบิ้ลจีบไปป้าร้านอยู่เที่ยงตัวเดียวอืมนี่ก็บอกว่ามะขั้มันอยู่ในเดิมันก็เงอะอขันได้ไหวน้ำอยู่ในเดิม,ก,ด for ดมกับแมว ผักผีกซุกแล้วก็บผกเก็บผมดูซุกหงมจนมันก็เหี่ยวถิ่มมืดนื้อไส้หน่อหนึ่งมือซองหนอนนะเออฮันเดย์นะเออพักใหญ่พี่น้องสิได้แกงแล้วนี่มันขึ้นชีู้งกกันเลยอืมอืมกูนะกูว่ามันสิร้ายมันอยู่พื้นผู้ดำ ถ้าเเอาพื้องปกขนาดยังคือขาวได้บินเฮ้ยโอ้แล้วบึงได้ความดีของมันนหัวกับปุญ่ายจะดีเพื่อได้หอบมานี่พี่น้องเลยจังได้โอ้มึงได้ต้นอันนี้น้อยน่ะออเอากัปันกันจังปุของพังทันเต็มสวนเนี่ยโอ้ด้ยสัง USA แล้วอืม กูใน่ะใต้ขะหล่อโอ้สิได้กินน้ำเกียดำอันนี้พี่น้องนี่กินกับลาบกับกออันนี้แ่บต้อนอันนี้งามยิงจ่อยยิงจ่อยหายตัวเปิดเฮ้าน่ะเปิดประตูข้าไปผู้ได้จุฬงจนหอดนันในเฮือนบอนนันง่งนางกินข่าวฮะเด้จะเห็นแตห่หมาเฮ้ยอือ ละมาทางไปนํานะกูไปสวยโพดบ่เด้อจังไดมันสิไปใส่กระทั่งทหารเอาไม้บ่จังเนาะคั่นว่าแม่ผูนกระเปะกระปะนั่นก็บ่เห็นสิซะบ่อยู่เฮือนหรือว่าหรือว่าลูกสาวมาเอามือบ่ย่าลูกสาวมาเอามืออ่ะบ่สิย่างใตะดกแท้โพดก็สิเหี่ยวซะแลจ่อยเอยเป็นสาด phía à nào mưa còn cài thông còn ba mò nè ta khí lại thế đấy à, lại thế đấy ám nạm hay mắt nè chắc chụp ba mò bạc sòng nữa và nong mà ăn phía nào đỡ cài thông cả đấy vô xuồng vô sao ba lại ha lù này mưa à còn phía nào ấy suối là... <laughs> này ออกแค่คลิปหนาได้เป็นดังเด้อสบายดีมกระโพดมาซ้ายเออมาไข่หายอีร้อยหาเดียวบอยเอาถอดินหายจากโลกนะอือแค่ลงเอาเด้อมาต้ม มาว่าทวดินหายผู้ใหญ่จะดีซื่อบอกูละทุงบักใหญ่ได้พี่น้องเลยทวดินฮึ